โอเคท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกมของ Bitcoin นะท่านผู้ชม Bitcoin Forever ท่านผู้ชมมา ทุน10,000ซื้อฟรีเกมไปก่อนเลยท่านผู้ชมเป็น50 Bitcoin ในค่ายของ PG ท่านผู้ชมมา โอเคประเดิมฟรีแรกแบบหวานๆมีโชว์หรือเปล่าล่ะ โอ้ยคูณ3ยังไปอยู่ ก็ถือว่ามันอยากไปอยู่ท่านผู้ชม มันพอถูๆไปไถๆไปได้เนาะ โอเค โอเค ฮึบ มา อือหือ โอ้โห เรียบร้อยเอาอีก ฮึบ โอเค โอ้ยคูณ8แล้วนะเว้ย จ่ายยังไม่ถึง 1,000 อีกเลยนะผู้ชม ดอกสุดท้าย โอเค400โอเค ดอกสุดท้ายแฟนสวย โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม ได้มา 1,500 ว่ะ มา ไปต่อก่อน ค่อยๆบรรเลงไปท่านผู้ชม โอเค แจ็ค แจ็คไม่เข้าว่ะ โอเคอย่างน้อยก็วายสู้อยู่นะท่านผู้ชม วายเกมนี้จะเป็นวายขึ้นสูงนะท่านผู้ชมเวลามันได้วายหนึ่งตัวก็คือมันจะได้เป็นแถวเลยอะ ก็คือพร้อมงัดบึ้มบั้มได้นะท่านผู้ชมโชว์ไปหนึ่งดอก โอเค กินไปก่อนนะ เรียบร้อยเงียบกริบ มา ขอจัดหนักจัดส้นตีนกันเลยแล้วกัน โอเค เงียบ อือหือ โอเค โอเค รูปแบบคิวไม่ลงโชว์เลยนะ ดอกโอ้โห2ฟรีเหลือจะเชื่อ อือหือหายไปเลยอ่ะ 8,000 แอด โอเคเรียบร้อยเลยนะผู้ชม